อันนี้อะไร
เดี๋ยวดูเมนูเลยก็ได้
อ๋อเมนูอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเอาไปให้ครับ
อะไรเขามากินอะไรกันเยอะอยู่ที่นี่
เยอะๆเลยพี่มาม่าครับ
อ๋อ อืม เขาเป็นอะไรดี ติ่มซำก็มีใช่ไหมพี่
มีครับ
เอาเกาเหลาแล้วกันพี่เกาเหลาต้มยำ
ใส่ไข่ไหมครับ
ครับแล้วก็เอาติ่มซำ
ข้าวสวยได้ไหมครับ
ไม่ครับเอา เนี่ย แล้วก็นี่ครับ พี่เชิญนั่งใจเย็นๆนะ
อ่าอะไรพี่นั่งนั่งนั่งก่อน ไม่ต้องรีบ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืมโคตรอร่อยเลย
พี่เขาแตก
สุดยอด
เบาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สุดๆเอาอะไรครับพี่สั่งเลย
อันนี้คณะ
ใช่ใช่
ทางนู้นเปล่า
ตรงนี้ของลูกพี่ใหญ่เลยเอา
ผมสั่งกันไม่กินนะผมไม่ไหว
ผมเอาติ่มซำ
ไม่ไหวแล้วจริง
ถ้างั้นผมขอชิมหน่อยพี่
ได้ได้ได้
ขอชิมขอชิมหน่อย
โอเค ครับ ข้าวผัดก็อร่อย
แบบจีนๆเลยอ่ะ
มาแหล่งคนจีน
เคโรเป็นไงบ้างอาจารย์
ครับ
สั่งอะไรกิน
ติ่มซำครับ เราจะนี่อยู่
พี่ผมเคยมาร้านนี้ครับ
ยังเลยครับแต่ผ่านทุกวัน
ขอโทษโทษ
ร้านนี้ขาเที่ยวมานั่งเยอะ
เอาเลยกิน
วันนี้เราเปิดผมไปที่ เทเลยนะเรา
เอาอะไรไหมครับ
เป็นไงครับประทับใจไหม
พี่ขอชิมข้าวผัดหน่อย
ได้ได้ได้ตักเลยตักเลย เอาเลยพี่เอาเลย
ไปมาเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ ได้ได้ไหม
อากาศดีอากาศดี
อากาศดี
ตอนทีแรกยังไม่หิวหรอกพอนึกขึ้นได้ลืมกินข้าวดีวันนี้
นี่บะหมี่ต้มยำครับเป็น spicy noodle
เอาเดียววะพอดีปะ
เออ
กินไหม เอาเดียว
ยำเขาแซ่บเลยนะ
ต้มยำโคตรอร่อยเลยอะ อร่อยมาก เอาพี่ไม่กินข้าว
เอานี่พอ
เมื่อกี้เครียดแทบตายเลย
อืม
โอ้โหกิน เร็วมากเลย ก็กินเร็วอ่ะ ขอใช้รูปมันใส่แบบนี้
รถเวลาเวลาเบรกอะมันมันจะดัง ตลอดมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะจานหรือเปล่า
ดังลงจานใช่ไหม
มีส่วนไหมพี่ว่าจานคดอ่ะ
คุณไปถึงแหลมพรหมเทพไหม
ทราบนะ
ไปถึงครับไปตั้งแปดที่ครับวันนี้
เฮ้ย
แปดที่ครับ
เก้าอะ
เก้า วัดพระใหญ่จุดชมวิวเขาขาดหอชมวิวเขาขาด อ่า จุด แล้วก็อควาเรียมอควาเรียมเสร็จก็ไปวัดพระใหญ่วัดพระใหญ่เสร็จหาดราไวย์ ราไวย์เสร็จก็จุดชมวิวสามอ่าว แล้วก็ จบด้วยแหลมพรหมเทพ
เดี๋ยวผมสั่งคนจัดการเองนะ ไม่ต้องไม่ต้องห่วง รวย
อยู่กับป่า
นะนะ
อยู่ป่า วัวป่ะเนี่ย
เอาบัตรได้ป่ะ
เดี๋ยวเข้าที่พักเลยเลยครับ
อ๋อเราจะ soft drink ที่ที่พักไหมหรือว่าไง
ตามสบายเลย ผมหลับ ผมนอนอ่าอีกห้องหนึ่งพร้อมต้อนรับเสมอ
ลูกที่ ห้องวัยรุ่น
ต้องวัยรุ่น
เดี๋ยวผมกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนแล้วนะ
กลับมามันหลับกันแล้ว ถ้ากินก็กินเลยเชื่อผมเถอะ แป๊บๆอะไรเงี้ย
ถ้าหลับผมไปเพื่อนติดต่อนะ เพื่อนนะ มีเดินทางต่อเลย
ก็เอาแล้วแต่แล้วคุณกินก็กินไม่กินก็นอนคุณชอบไปอย่างคุณ
แต่ผมไปกับเพื่อนก็เที่ยงคืนผมก็กลับแล้วเพราะพรุ่งนี้ผมต้องทำงาน
ชัดเจนกลับไปผมนอนเลย ไปอีกห้องนึง
จะให้มาส่งถึงห้องแม่เดี๋ยวผมโทรให้ไซไลน์